นี้ก็มาพบกับอู่ช่างชุนโมดิฟายครับ วันนี้มีงานเปลี่ยนสายพาน กับลูกรอกสายพานไทมิ่ง กับลูกรอกมิตซูไทรทันนะครับ ตัวนี้ สายพานกับลูกรอก อันนี้เป็นลูกรอกใหม่ นี่ลูกรอกเก่า นี่ฮะ คอมมอนเร็ว นี่เราหมุนตั้ง mark ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะประกอบสายพาน อันนี้ก็สายพานเส้นเล็กนะฮะ ใส่เข้าไปเลย หลังจากที่เราประคองสายพานใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ครับ อันนี้ก็จะเป็น mark ตรงนี้ครับ แล้วก็ ที่ขีดนี้ก็เดือยตัวนี้ แล้วตัวบนก็ ตรงนี้